สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel M and N Ford วันนี้นัตตี้นะคะมากับ Ranger เป็นรุ่น Wildtrak ตัวขับ สอง ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ แคมเปญโปรโมชั่นดีๆที่นัตตี้จัดให้นะคะ ได้ชุดแต่งจัดเต็มแบบคันนี้เลยค่ะ จองรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัตตี้พาไปดูกันค่ะว่าชุดแต่งคันนี้ได้ตกแต่งอะไรไปบ้าง ที่เห็นสีเทาแลมโบเท่ๆตรงนี้นะคะ ไม่ได้เป็นสีที่มาจากโรงงานนะ คันนี้นัตตี้จัด wrap สติกเกอร์สีให้รอบคันเลยค่ะ เลือกได้นะชอบสีไหนนะคะ สีดำด้าน สีเทาด้าน หรือว่าจะเป็นสีเทาแลมโบแบบนี้นะคะ เลือกได้เลยนะ ทางด้านหน้าค่ะ ชุดแต่งที่เห็นเลยจะเป็นชุดแต่ง victor เปลี่ยนกระจังหน้าให้นะคะ ตกแต่งด้วยตัวม้ามัดแต่งสีเงินสวยๆให้แบบนี้เลย มีไฟ แอล อี ดี mini light ทางด้านบนกระจังหน้าติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วย ตัวไฟนะคะ เลือกสีได้นะ อยากได้เป็นสีส้มนะคะ ออกเหลืองหรือว่าเป็นสีขาวสวยๆแบบคันนี้เลย และเขายังมีลูกเล่นทางด้านข้างของกระจังหน้าค่ะ เป็นไฟรูปทรงตัว ยู แบบนี้ แอล อี ดี สีฟ้าสวยๆนะคะ โดดเด่นมาให้เลยสำหรับแถบสีค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะ จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่ติดเพิ่มเติมขึ้นมาให้ทำให้กระจังหน้าของเราดูสวยมากยิ่งขึ้น สเกิร์ตกันชนหน้าค่ะ ชุดแต่งของ victor ก็ wrap สติกเกอร์สีนะคะ ที่เป็นสีเทาแลมโบให้ทางด้านล่างค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะทำเป็นสีดำเงาสวยๆให้เพื่อทำให้ตัวรถของเราอะค่ะ ดูมิตินะคะ ดูสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองที่ตัดกับตัวสีดำเงานะอะคริลิก Ranger ตัวนูนทางด้านบนค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยเป็นสีดำเงา รุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ C-Cam Daytime Running Light ค่ะ แอล อี ดี สีขาวสวยๆมาให้เลย ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นข้อไฟหน้าสีดำเงาให้ค่ะเรามาดูทางด้านข้างกันต่อนะ คันนี้ช่วงล่างนะคะ ลูกค้าเน้นเป็นสมรรถนะการขับขี่เดิมๆไม่ได้จัดทรงยกสูงค่ะ แต่ด้วยตัวรถของเราค่ะ เป็นกระบะ Ranger นะคะสี่ประตูยกสูงมาให้อยู่แล้วนะ เปลี่ยนล้อแม็กให้เป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะ เลือกลายได้สำหรับลายที่เห็นเลยจะเป็นตัวลายก้านวายสีดำเงา สวยๆโดดเด่นเลยค่ะนัตตี้มีลายให้เลือกเยอะมากๆ ยางนะคะรัดเข้ากันกับยางค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางเลนโซ่ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวยางจะเป็นตัวยาง อาร์ ที ศูนย์เจ็ด นะคะ ดอกยางของตัว เลนโซ่นะคะ สวยมากๆ วิ่งได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยค่ะ คิ้วล้อ victor สีดำเงาสวยๆให้เลย มาทางด้านข้างแล้วอยากให้เห็นค่ะสีนะคะ wrap สติกเกอร์รอบคันที่นัตตี้จัดให้นะ ตัวนี้การ wrap สติกเกอร์ค่ะ ช่วยปกป้องสีของตัวรถด้วยนะ เวลาลูกค้าลอกออกค่ะ ตัวคราบกาวก็จะไม่มีติดฝังอยู่กับสีของตัวรถ แล้วก็ยังมีการรับประกันให้ด้วยนะคะ อยู่ที่ สาม ปี ตัวงานของสติกเกอร์ใช้งานได้นะคะ อายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปีกันเลยทีเดียวค่ะ กระจกมองข้างค่ะ จะมาพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้าจริงๆ รุ่น Wildtrak กระจกมองข้างจะมาเป็นสีเทากาไฟคันนี้ก็จัด wrap สติกเกอร์สีดำเงาสวยๆให้ด้วยเลยนะ ไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัดเลย ฟิล์มกรองแสงเซรามิกติดตั้งให้รอบคัน ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ ราวหลังคาทางด้านบนจะเป็นชุดแต่งของ Wildtrak ที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะ อันนี้แข็งแรงค่ะ สามารถติดตั้งตัวเต็นท์บ้านหรือว่าถาด rack เพิ่มเติมได้เลยสำหรับรุ่น Wildtrak นะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อย เบ้ารองมือเปิดค่ะ รวมไปถึงครอบฝาถังน้ำมันติดตั้งให้ด้วย ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนะ เป็นสีดำเงาเลย บันไดทางด้านข้างขนาดใหญ่ค่ะ รับน้ำหนักได้ดี พื้นสัมผัสจะเป็นแบบกันลื่นด้วยนะ ถัดมาค่ะทางด้านท้าย ที่เห็น sport bar สวยๆ ตรงนี้นะคะ จะเป็น sport bar เฉพาะรุ่นของรุ่น Wildtrak เลย ติดตั้งมากับโรงงานนะคะ มากับตัวรถให้แบบนี้เลยนะ สติกเกอร์คำว่า Ranger ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ อัปเกรดไฟท้ายให้เป็นแบบ Full แอล อี ดี เดิมๆ ไฟท้ายเขาจะเป็น แอล อี ดี นะคะ แต่ว่านัตตี้เปลี่ยนให้แบบสวยๆ เลยซื้อรถกับนัตตี้ชุดแต่งต้องได้แบบจัดเต็มนะ ครอบไฟท้ายติดตั้งให้ด้วยสีดำเงาค่ะอะคริลิก Ranger นะคะ ตัวนูนที่ฝากระบะท้ายสีดำเงา รุ่น Wildtrak นะ ฝาปิดกระบะท้ายเขาจะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยค่ะ เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงจริงๆ จะมีมาให้ตั้งแต่รุ่นสปอร์ตแล้ว ผ่อนแรงยังไงเปิดด้วยมือเดียวได้เลย แต่ถ้าเป็นรุ่น XLS นัตตี้ต้องรับ สอง มือค่ะ เพราะว่าน้ำหนักเขาค่อนข้างเยอะเลยนะคะเนี่ยเปิดปิดด้วยมือเดียวได้เลย และรุ่น Wildtrak ค่ะ กระบะ liner จะเป็นรุ่นของเขาโดยเฉพาะที่ติดตั้งนะคะ มากับตัวรถติดตั้งมาจากโรงงานให้แบบนี้เลย รุ่น Wildtrak นะคะ ที่กระบะท้ายเขาจะมีนะคะ ช่องเสียบไฟให้ด้วยเลย สองร้อยสามสิบ โวลต์ค่ะ ก็เหมาะกับสายแคมปิ้งนะคะออฟโรดนะ เสียบใช้ไฟได้เลยใครที่กลัวไฟไม่พอทางด้านหน้า เขาจะมีช่องนะคะ ให้สามารถซื้อแบตเตอรี่เพิ่มเติมได้ และรุ่น Wildtrak ค่ะ โช้คจะเป็นโช้คแบบ monotube กระบอกโช้คนะคะ จะอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถทำให้สมรรถนะการขับขี่และการเข้าโค้งของเราดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่ชอบสไตล์การแต่งแบบเจ้าคันนี้ หรืออยากได้แบบคันไหนเลื่อนรับชมรีวิวนัตตี้ได้เลย มีให้เลือกรับชมเยอะมากๆนะคะ เลือกชุดแต่งนะคะ ในแบบที่ลูกค้าชอบในสไตล์ของคุณลูกค้าได้เลย อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วย ลูกค้าซื้อรถกับนัตตี้มั่นใจได้ค่ะนัตตี้เป็นเซลล์ฟอร์ดมาแล้วปีนี้เข้าปีที่ สิบเอ็ด นะคะ ถ้าไม่ดีจริงนัตตี้อยู่ไม่ได้มาถึง สิบเอ็ด ปีแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ